เดี๋ยวเราไปราศีสิงห์ต่อเลยครับอาจารย์
ครับ
แม่อยากฟังเรื่องราศีเนี้ยเพราะว่าเป็นธงชัยไง
ทำไม
ตัวเจ้าเรือนจะเป็นธงชัย
ไอ้ราศีสิงห์เนี่ย
ฮะ
ก็จะตามที่คุณพูดถูกต้อง
ครับ
เป็นราศีที่ว่าอยู่ในการคาดการณ์ของพวกหมอดูเขาอยู่แล้ว
ครับ
นะครับที่อะไรที่ว่าจะดีจะเด่นจะอะไรดังได้อะไรได้
ดีเด่นดังให้ทายอาทิตย์
ดีเด่นดังได้อะไรได้ราศีสิงห์ตัวนี้
ครับ
แล้วก็ เวลาวันที่5เวลาวันที่5 เมษายนตีหนึ่ง
นี่
พระรหัสนี่ ยกเข้าราศีกุมตัวนี้
ครับ
เล็งลัคนาเกิดตัวนี้ เปิดบ้านมาตั้งแต่ตีหนึ่งเป็นไง
โอ้โห พระอยู่หน้าบ้านเลยสิริมงคลจริงๆ
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่หน้าบ้านมีผู้ใหญ่ในงาน
ครับ
มีอะไรมีสถาบันรับรองประหลัดนี่คือสถาบันรับรอง
แบรนด์ชั้นยอดนะอันนี้
นี่นะรับรองนี่นะฮะ
นะครับ
เปิดบ้านมาเจอปุ๊บ
ครับ
เล็งเรือนเกิด คนละของมาอยู่ที่หน้าบ้านแล้วคุณลองคิดเอาเองแล้วกัน
ไม่เอาก็บ้าแล้วถูกไหม
ของอยู่หน้าบ้านนะ บางทีบางคนนี่รวมไปถึงอาจจะได้สามีใหม่ผัวใหม่ได้เมียใหม่ <laughs> ได้ขนาดนั้นเลยนะครับ
เพราะมันเข้าอยู่ในเรื่องภพปัตตนินะครับ
นะปัตตานีนะครับได้แฟนใหม่อะไรใหม่
ครับ
มาจากภพอะไรด้วย มาจากภพปุตตะด้วย
ฮะ ครับ
ปุตตะแปลว่าอะไรได้แฟนใหม่
ได้ของใหม่ๆหรือได้ลูกใหม่
คนรักใหม่ได้ ของเล่นใหม่ก็ได้นะครับ
เนี่ยครับเมื่อกี้คุณณัฐนันท์บอกว่าราศีสิงห์ลุ้นบ้านใหม่รถใหม่เพื่อความมั่นคงได้แน่ๆ
แล้วดูสิเรา ก็เนี่ยฟังสิได้ไหมเราดูสิได้เนี่ย
ได้แน่ๆนะครับครับ
ตัวเองเนี่ย
ฮะ
ตัวเองเนี่ยไม่ได้อยู่ที่บ้านตนเองตัวเองเนี่ยไปอยู่ที่ไหนตัวเองไปอยู่ในภพอะไรมรณะอยู่ในเรือนธาตุน้ำอยู่ในเขตอะไรสมโนฤกษ์
มรณะ ไปแกล้งตายอยู่ที่นั่น
ตัวเองเนี่ยยังอยู่นิ่งสงบ
ครับ
สงัดวิเวกสงบสงัด ไปอยู่ในเขตสมโนฤกษ์
ไม่คิดอะไรแล้ว
ความเป็นตัวตนอาทิตย์อัตตาความเป็นอะไรชื่อเสียงความกิตติยศศักดิ์ศรีความเป็นผู้นำเนี่ยถอดเอาไว้ตั้งแต่ที่ยืนหน้าวัดแล้ว
ฮะ ปล่อยเนื้อปล่อยตัวเลย
นะที่หน้าวัดแล้วอะไรแล้วไปสงบเสงี่ยมอยู่ตรงนั้น
ครับ
ไปสงบเสงี่ยมอยู่ในเขตสัมบันโดเลิก นะครับเขตสัมบันโดเลิก
นะ รอวันเป็นใหญ่
แล้วก็ไปอยู่ในเรือนจำดับ
ครับ
ก็ทำให้ชีวิตเจ้าตาในวันที่12เนี่ย
ฮะ
ไอเมษายนเนี่ยเกิดอะไรเกิดการดับที่อยู่ในภพตัวเองไปอยู่ด้วย
ฮะ
การเกิดการเกิดจันทร์เพ็ญจันทรุปราคาอะไรต่างๆนี่ต้องมีอะไรพระจันทร์เข้าไปทับเกิดการดับ
ครับ
ตัวเองไปอยู่ในเรือนจำดับด้วย
ฮะ
บางทีบางคนก็ดับเพื่อให้เกิดสิ่งที่จะเกิดขึ้นใหม่บางคนเป็นอย่างนั้น
ฮะ แกล้งตายแกล้งตาย
นะเกิดสิ่งดับเพื่อให้เกิดใหม่
ครับ
จริงๆแล้วใช้คำพูดตรงนี้ถูกต้องที่สุด
คือ
ดับเพื่อเกิดขึ้นใหม่
ดับเพื่อเกิดใหม่
เพื่อเกิดใหม่ นะฮะไอ้ดับเพื่อเกิดใหม่ทำไมเห็นไหมบางทีบางอย่างเราไม่ได้ใช้อย่างนั้น
อืม
ทำไมเราไม่ได้ใช้คำว่าดับแล้วเกิดขึ้นใหม่
อืม
เพราะสถานะมันไม่ถูกต้องที่จะใช้
ครับ
แต่อันนี้เราใช้คำว่าดับเพื่อเกิดขึ้นใหม่ได้แต่เขาบอกว่า เขาบอกอาจารย์ไอ้ที่ว่าเรือนจันดับเนี่ยมันดับเพื่อเกิดใหม่บอกว่าไอ้มันต้องอย่างนั้นไม่ใช่เหรอบอกไม่ใช่ แล้วแต่สถานะ
แล้วแต่ช่วงเวลาด้วย
แล้วแต่ช่วงเวลาแต่เหตุการณ์นะครับไอ้นี่
อ่า ครับแต่เหตุการณ์เนี้ยมันพอดี
มันใช่อย่างนี้ได้
เพราะมันดับแล้วไปเป็นอุดมันเลยเกิดใหม่ได้จริงๆนะ
มันดับ มัน ประเด็นไอ้นั้นประเด็นที่หนึ่ง
ครับ ครับ
ไอ้ประเด็นที่ว่าตัวเองดับแล้วก็กำลังจะก้าวพ้นไปจากมรณะเข้ามา มันดับที่ 12 13กูไปแล้ว
ดับ 12 เออ
เนี่ยกู
ดับวันเดียวอ่ะ
ดับกูไปแล้วกูไปเป็นใหญ่แล้ว
เป็นใหญ่เลย
ไปอยู่ในภพสุภะ
ครับ
สูงส่งแล้วชีวิต
ฮะ
อันนั้นประเด็นที่หนึ่ง
ครับ
ประเด็นที่สองคืออะไร
คืออะไรครับ
มีพระอยู่ที่หน้าบ้านสถาบันมันอยู่ที่หน้าบ้าน
มีพื้น ทุกอย่างพร้อมมูลนะทุกอย่างพร้อมมูล
ได้ไหมนี่ อันนี้ดับเพื่อเกิดขึ้นใหม่
ครับ
ไม่ใช่ดับอยู่ตรงนี้นอนลอย14วันแล้วเพื่อจะไปย้ายราศีนี่ก็ตายแล้วอย่างนั้นไม่ใช่ดับขึ้นใหม่
อ๋อ ดับแบบไม่มีที่มาไอ้ดับแบบไม่มีที่ไป
แต่การดับครั้งนี้
ครับ
ตัวเองรู้
ฮะ
ทำไมถึงว่าตัวเองรู้เพราะตัวเองไปเตรียมการอยู่ในเขตสมันโดเลยไปอยู่ในเลิศศาสนาอยู่แล้วพร้อมที่จะดับ
อืม ครับ
ใจเขาพร้อมที่จะดับ
เดินทางไปดับเลยล่ะ
เดินทางไปดับก็ได้อย่างนั้นก็ได้อย่างนั้นก็ได้นะครับ
เดินทางไปดับเลยเพื่อจะรอเกิดใหม่
เพื่อเราเกิดใหม่
ครับ
แล้วก็การเกิดใหม่เนี่ย
ครับ
สถานะไอสถานะของกรเป็นอธิบดี
ครับ
แต่หลังจากวันที่13วันที่12 เวลาเราดับปุ๊บ12ที่13จากคำว่าอธิบดีไปอะไร
อธิบดี ธงชัย
เป็นธงชัย
ความสำเร็จล้วน
ความสำเร็จคุณเป็นอธิบดีไม่ได้บอกถึงว่าคุณประสบความสำเร็จ
ๆอ่า
แต่ธงชัยไปถึงความสำเร็จบอกถึงความสำเร็จ
ครับ
ความดีงาม
อืม
ความถึงเป้าหมาย
คือใช่มันเป็นเรื่องเป้าหมาย
ถึงเป้าหมายอย่างนี้
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเจ้าตานี่ก็มีอะไรถึงเป้าหมายไหมเป็นอุด
เป็นอุ่นนี่ก็สูงส่งสุดแล้ว
ทำให้เจ้าตาถึงเป้าหมายนี่เป้าหมาย
ครับ แล้วเป็นสุภาพด้วยสง่างามด้วยครับ
นะครับ เป้าหมายระดับไหนระดับไกลนู่นเลยนะเป็นพระเกศอยู่เลย
อืม
ไกลขนาดไหน ไกลโพ้น
ไปถึงต่างแดนเลย
ไกลโพ้นไกลโพ้นนี่ไงฟัง
ไปถึงต่างแดนได้
นี่เห็นไหมครับอันนี้ก็ไม่ใช่ต่างแดนได้ต้องใช้คำว่าไกลถึงต่างแดนเลยถ้าไม่ถึงต้องใช้คำว่าต่างแดนเลย
ครับ ต้องต่างแดน ครับ
ก็มาสู่พระไงสู่พระต่างประเทศ
อ๋อสุภาต่างประเทศ
นี่เห็นไหม
นี่คนจากเดนมาร์กก็ดูเรานะเนี่ย
อ่ะ
อาจารย์ทักทายเป็นภาษาเดนมาร์กหน่อยสิ
เดนมาร์กเนี่ยผมไป
<laughs> ใช่ผมรู้ว่าคุณไปไง
เดนมาร์กมาวันนั้นเขาจ้างผมเนี่ยวันละ10,000
อ๋อ
ให้ไปยุโรปไปอยู่ที่อัมสเตอร์ดัม
อยู่ที่อัมสเตอร์ดัม ครับ
แล้วอัมสเตอร์ดัมเนี่ยแถบก่อนผมไปเนี่ยเขาไม่มีสมัยนี้เขาตื่นเช้ามาเขาจะกดนะแล้วรถมันวิ่งไปผมตกใจเลยนะ
อ๋อเหรอ
<laughs> ผมไม่เคยเจอผมตกใจแล้วมันวิ่งไปถึงไอ้เป้าหมายที่ไป
อ๋อ อ๋อย
ผมไอ้เดนมาร์กก็ไป
ครับ
เดนมาร์กแล้วก็ไอ้จะวนเขาจะวนอยู่ไปเดนมาร์กอยู่อัมสเตอร์ดัมนะ
ครับ
ลักเซมเบิร์กไอ้ ลักเซมเบิร์กแล้วก็เยอรมัน
อืม
เบลเยียมเดนมาร์ก
งั้นทักทายท่านผู้ชมดู
ไม่มีอะไรครับก็ไปก็สวัสดีนะครับไม่มีอะไร
<laughs> นะก็ดีใจนะครับนั่งดูกันที่เดนมาร์กอันนี้มาจาก FC จากเนเธอร์แลนด์ด้วย
เราจะแลนด์อันนั้นแหละไปอยู่แลนด์ทีเนี้ย
อ่า
อย่างกรณีถ้าคุณเกิดราศีสิงห์อย่างเงี้ย
อย่างนี้ดีแน่นอน
อย่างนี้สิงห์นะถ้าคุณเกิดราศีอย่างอยู่ในภพสุภะนี่นะ
ครับ
เป็นไง
คุณรุ่ง
ถึง 2 เดือนเนี่ยคุณต้องประสบความสำเร็จแน่นอนชีวิตคุณ
ต้องโด่งดังมาก
แต่ต้องอย่างนี้นะ
โด่งดังมากๆ
เพราะอะไรเพราะตัวเขาบอกถึงอะไรมันไม่มีหรอก ตายวันเดียวแล้วมาย้ายราศีแล้วเกิดใหม่เป็นธงชัย
เกิดเป็นธงชัยไม่มี
มันบอกเลยไม่มีที่จะ
มันต้องปีนี้เท่านั้นด้วย
มันต้องล็อกนี้เท่านั้นนี่ครับล็อกนี้เท่านั้น
นะแล้วพฤหัสต้องอยู่ตรงนี้
เห็นไหม
นะครับ
เนี่ยทุกอย่างมันต้อง
ทุกอย่างต้องอยู่อย่างนี้
ทุกอย่างต้องสมบูรณ์
ครับ
สมบูรณ์เรื่องอะไรด้วย เรื่องเดียวดาวการงาน
อ๋อ
คุณเห็นไหมว่าดาวการไอ้ดาวการงานน่ะมีอะไรลอยอยู่
มีราหู นะครับ
ดาวการงานเนี่ย
ฮะ
ที่บ้านดาวการงานไม่ใช่ดาวการงานที่บ้านเรือนการงาน
มีดาวราหู
มีพระราหูกับอะไรกับพระอังคารนี่อยู่
กับพระอังคาร ครับ
คู่ธาตุ
ฮะ
การงานทำไปก็ได้รับการส่งเสริมการสนับสนุน
แข็งโป๊ก
ไม่ได้มีปัญหาอีหยัง
ครับ
นะ ทีนี้ดาวการงานดาวพระศุกร์ตัวเนี้ย
ครับ
เราดูดิเนี่ยอะไรเป็นเกษตรเนี่ยพระศุกร์นี่เป็นเกษตรเนี่ยพระศุกร์เป็นเกษตร
สุขเป็นเกษตร
แล้วก็ตามพระศุกร์ดาวการงานไปอยู่ตรงนี้
ครับ
ไปอยู่ในภพอะไรมรณะ
มรณะ
ตัวเองดาวการงานดับด้วยดับไปตั้งแต่7 มีนาคม
ดับตั้งแต่เข้าอ่ะ
ตั้งแต่7 มีนาคมดับ37 วัน
ดับถึง14 เมษา
ถึง14 เมษายน สภาวะในการที่ว่าดาวไอ้ที่เรือนการงานตัวเนี้ย
ครับ
ถึงแม้จะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนอย่างไรก็ยังมีอุปสรรคอยู่เพราะว่าอังคารตัวนี้ยังมีพระเสาร์ตัวนี้เป็นอริยังเป็นคู่ปัญหากันอะไรกันดาวตัวเองก็ไปดับอยู่
ครับ
นะครับ แต่การดับตัวนี้ก็มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็ไปดับในเรือน ธาตุน้ำแล้วไปเจอคู่ธาตุเนี่ย
อ๋อ
ดับยังไงตายยังไงก็ยังแบบยังมี
ทุเรา
คล้ายๆว่าโดนถอนไปบ้างอะไรไปบ้าง
ครับแต่ได้ยังได้อยู่
นะ วันที่ 10ก่อน
13วันที่10ดาวศุกร์
ดาวการงานยกเข้าดี
ฮะ
ยกเข้าพบปุตตะ
ยกก็พบสุภะ
ไอ้ ยกเข้าพบสุภะ แล้วก็ที่เรือนการงานเนี่ยวันที่10วันที่13อังคารไม่อยู่ เหลืออะไรโดด
เหลือราหูเลย
ๆเหลือพระราหูโดดโดดเลย
พระราหู ซึ่งเป็นดาวคู่ปัตตนิของเราเอง
แล้วก็ราหูตัวเนี้ยไปอยู่ในห้องเครื่องด้วย
ครับ
ไปอยู่ในห้องส่วนควบคุมและกองบัญชาการด้วย
ครับ
เลยทำให้พระราหูตัวเนี้ยมีอะไรมีกำลังมาก มีกำลังมากแรงจีมากนะครับ
แหมมีแรงจีด้วยนะปกติเราขับเครื่องบินใช่ไหม
แรงจี มีแรงจีมีแรงเหวี่ยง
อ๋อครับ แรงเหวี่ยงยังสูง
แรงเหวี่ยงมากแรงจีมาก
ครับ
แล้วทำไมมาถึงมาก
ครับ
ก็ทำไมเขาเดือนที่แล้วไม่พูดเดือนก่อนไม่พูดทำไมไม่เคยพูดแต่พูดเดือนนี้
เออ อืม
มาพูดเดือนนี้
อ่า
ที่มาพูดเดือนนี้ก็เพราะว่า หนึ่งเพราะอะไรเพราะราหูกับพระเสาร์ตัวนี้มาตีโกนกัน
ครับ
การตีโกนตัวนี้ได้จังหวะเวลาที่สมบูรณ์และดี
ดีที่สุดตอนนี้
ไม่ ดีที่สุดในการตีโกนกันเพราะไม่มีดาวอื่นมาเกี่ยวข้องข้อที่หนึ่ง
ไม่ เขาเรียกดาวเหน่งเหน่ง
เด็กๆคือม่วงยังไงต้องเข้าประตู
ดาวเหน่งเหน่ง ต้องเข้าลูกนี้ไม่เข้าเนี่ย
ไม่ได้เป็นไปไม่ได้
ไม่ได้เพราะประตูกับลูกเนี่ยองศาตรงกัน ขยับยังไงก็ต้องเข้าประตู
ประเด็นที่หนึ่ง
ครับ
ประเด็นที่สองเนี่ย
ฮะ
พระราหูอยู่ตรงเนี้ยที่ว่าอยู่ไอ้ที่ว่าอยู่ในเรือนการงานเรือนที่10อะ
ครับ
ตัวในตรงเนี้ยมาอยู่ตรงนี้เขาได้ตำแหน่งปกิณกโชคอยู่ในภพลาภะมันบังคับจ่ายเขาเรียกว่าบังคับจ่ายครับ
อืม ต้อง เขาต้องบังคับจ่ายเรา
บังคับจ่ายเลย
เออ
นี่บังคับจ่าย
ฮะ
ต้องแทงถูกอย่างเดียวแต่นะแทงต้องแล้วมีพระเสาร์อยู่ด้วยไหม
<laughs> อยู่ด้วย
เน่งเน่ง
คือตัวนอกนี่ตีโกนกันแต่ตัวในอยู่ด้วยกันเลย
นี่เน่งๆเลย
เน่งเน่ง ฮะ
เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาเนี่ยไม่มีทางเลยที่จะหลบหลีกเลี่ยงในเรื่องเกี่ยวกับการงานทำให้เกิดลาภผลประโยชน์ได้เลย
ครับ
นี่นะฮะบอกได้เลยแล้วครับถ้าเกิดว่า มีการแต่งตั้งกันเนี่ย
ได้แน่
ได้ 100% ไหมได้ 100% ใช่ไหมคนเกิดลัคนาราศีสิงห์ตัวนี้
100% เอ๊ะมันจะมีการแต่งตั้งเดือนเมษาไหม
มี เมษาม
อ๋อ
ี ระดับผู้บัญชาการ
อย่างนั้นก็ต้องเราต้องเตรียมตัวกันได้แล้วครับต้องเตรียมตัวกันได้
นี่นะครับมีระดับผู้บัญชาการ นะครับระดับผู้บัญชาการ นะครับอันนี้
นะฮะ
นี่ แล้วก็ เห็นไหมครับ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญที่ลองไอ้เรื่องการงานดีอะไรแล้วก็พระรหัสนี่มาเล็งด้วยมีคนช่วยได้ไหม
ครับมีนี่คนช่วยโอ้โห
มีคนช่วยมีผู้ใหญ่ช่วยด้วย
นี่ไม่ใช่ช่วยธรรมดานะ
ช่วยเรื่องอะไรเรื่องงานพระรหัสไปอยู่ในเรือนราหูราหูไปอยู่ในเรือนงาน
อ่า ครับ
ช่วยเรื่องงาน
ช่วยจนไม่รู้จะช่วยยังไงเลยอย่างนี้
เนี่ยผมบอกกันเลยนะ
ฮะ <laughs> ถ้า
ผมเนี่ยจริงๆบอกได้แม้กระทั่งอะไรรู้ไหม
ว่า
วันไหนที่ได้ด้วย เนี่ย ผมบอกกันเลย
อ่ะ
วันที่พระศุกร์เนี่ยยกเข้านี้
10 เมษา
ไม่ใช่10 เมษายน
อ๋อ 14 พฤษภา
ศุกร์ยกกัน4 พฤษภาคม
4 พฤษภาคมได้แน่ๆ
4 พฤษภาคมเนี่ยคุณไม่มีทางรอดเลย
โอ้โหแต่จริงๆไม่มีทางเลยนะ
ใช้คำว่า ไม่มีทางรอดเลยนี่ครับนะ
ไม่มีทางไม่มีทาง ได้แน่ๆ
ถ้ารอดนี่นะคุณมาเชือดคอผมได้เลย
เอาแล้วใครจะทายต่อ
ก็เรื่องเขาดิ
<laughs> อ๋อเชือดไปแล้วเนอะ
แล้วก็เชื่อไปแล้วอ่ะเนี่ยนี่ครับอันนี้นะครับนี่อาจารย์บอกเวลาเราพูดเนี่ยเราต้องแทงความเด็ดขาดเด็ดเดียวว่าจริงจังทำไมรู้ว่า
โอ้แย่เลยเว้ยฮะ นะฮะ ครับ ไม่แต่ผมก็ต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้หน่อย
ไม่มีคำว่าเผื่อขาด
ไม่ใช่เผื่อคนมาจัดแทนคุณ
เอา ไม่ได้
<laughs> เพราะคุณถูกเชือดคอไปแล้ว
เพราะเราเพราะอะไรเพราะเรากำลังทายอยู่ในเลิกอะไร
<laughs> ฮะ
เรากำลังทายอยู่ในเลิกสัมมโน
อ๋อเราอยู่ใน เราทายแม่นสุดๆในวันนี้
เราต้องทายถูกแน่นอนนี่นะครับ
อ่า ฮะ
เอาละ
อ่ะ
อันนี้เรื่องอะไรเรื่องเกี่ยวกับการราศีสิงห์นะ
ราศีสิงห์
ตัวเอง
ตัวเองอย่างเดียว
หลังจากวันที่13
ครับ
เมษายนตีหนึ่งไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ตัวเองเป็นยังไง หลังจากหลังจาก
ถ่ายไปแล้วอันนี้ถ่ายการงานแล้ว
ไม่ใช่กำลังพูดถึงตัวเองอยู่ไง
อ่า
ว่าตัวเองเนี่ยจะได้พบไอ้สุภะโออาองค์ถงมีมาดมีฟอร์ม
ครับ
ทรดงองค์อ่าง สมกับความเป็นสิ่งจริงๆ
คราวนี้แต่งเนื้อแต่งตัวใส่สูทผูกไทกันเลยนะ
นะ ทีนี้เรื่องอะไรมาเรื่องอะไรเรื่องคู่
เรื่องคู่เป็นไงโอ้แต่เรื่องคู่ก็น่ารักนะเนี่ยนะ
ไอ้ เวลา5 เมษายนตี 1:64 นาที
ครับ
เปิดบ้านปุ๊บมีคู่มาอยู่ที่หน้าบ้านแล้ว
โอ้โห
แล้วคู่ที่เนี้ย
ครับ
มาจากคู่อะไรได้มาสถาบันรับรองว่าถ้าคุณแต่งงานแล้วคุณจะได้คู่ดีอ่ะ
อ๋อนี่สถาบันรับรองเลยนะ
เขารับรองคุณเลย รับรองเลย
ครับ
คนที่ยังไม่มีคู่
ครับ
แล้วก็มีโอกาสอันดีที่จะมีคู่ได้อะไรได้เพราะนั้นเนี่ยเวลาออกจากบ้านกรุณา
ฮะ แต่งตัวให้ดีๆ
แต่งตัวไม่ใช่แต่งตัวต้องแต่งตัวให้มันเซ็กซี่
เอาเลย
อ้าวคุณช่วย เราถึงเวลาที่เรา
นุ่งกระโจมอกออกไปอย่างเงี้ยนะ
ไม่ได้แต่ต้องแต่งตัวให้ได้แต่งตัวคือแต่งตัวให้ได้โดน
ไม่ได้นะ อ๋อ แต่งตัวให้โดน
นะครับ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ในงานเนี่ย
ฮะ
ผู้เฒ่าผู้แก่ถามเจ้าพญาเนี่ย
มันจะนิยมชมชอบ
มานิยมชมชอบถูกต้องเอ็นดูรักใคร่เห็นไหมครับนี่
อืม อ๋อ
นะครับไม่ได้มาถึงแต่งตัวโป๊นะ
นี่ผมอยู่กับคุณหลายวันนี่ผมเริ่มพูดเป็นภาษาโหรแทนคุณแล้วนะ
อาจจะธรรมดาก็
เออไว้นะ
เห็นไหม
ตอนแรกก็บอกว่าอย่าพูดภาษาโหรมากตอนนี้ตัวเองเริ่มติด
คือมันคือภาษาที่ใช้เนี่ยมันคล้องจองแล้วก็สมบูรณ์ที่สุดแล้ว
มันพูดง่ายมันพูดง่ายมันพูดแล้วเข้าปาก
แล้วสมบูรณ์ที่สุดอยู่แล้ว
ครับ
นะ แล้วก็ที่ว่าฟังไม่รู้เรื่องมันไม่มีหรอกฟังไม่เรื่อง
ดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวรู้เรื่องเอง
นะไม่มีหรอกก็ได้เขาพูดถึงเรื่องคุณเนี่ย
ครับ
เขาพูดถึงเรื่องคู่
แล้วคุณจะไม่รู้ได้ยังไงใช่ไหม
เรื่องคู่มันเขาบอกอยู่แล้วคู่อะไรคำว่าคู่
คู่ครองอะสิ
คู่ครองหุ้นส่วนผู้ร่วมคู่กรณีคู่พันธสัญญา
หุ้นส่วน เพราะฉะนั้นแต่งตัวให้เซ็กซี่ไว้
อะไรก็ได้ที่เป็นคู่เรา
ครับ
มาเล็งเรา
ฮะ
เวลามาเล็งเราเนี่ย ก่อนไอ โดยเฉพาะก่อนวันที่13เนี่ย โดยเฉพาะก่อนวันที่13นะ คนที่มาเล็งเนี่ยคนเขาเรียกคนที่ใครคุณรู้ไหมคุณรู้ป่ะใครมาเล็งหน้าบ้านคุณ
ใคร
เป็นธงชัยนะ
เอ้ย
ทั้งหมดยังเหลืออยู่นะ
ยังเหลืออยู่ไง
คุณต้องมันบอกถึงความสำเร็จนะ
ความสำเร็จเนี่ยมาอยู่ถึงวันที่13
เขาบอกคุณจะเอาไหมความสำเร็จผมทำให้คุณดูอยู่แล้วว่าประสบความสำเร็จคุณจะหุ้นกับผมไหม
ทำได้แน่ๆถึงวันที่13เนี่ยต้องรีบเอาเลยนะไม่ใช่ช้าๆนะครับ
คุณจะหุ้นกับผม คุณจะหุ้นกับผมไหม ความหมายลักษณะนั้นจะหุ้นกับผมไหม
ราศีสิงห์นี่ห้ามช้าเลยเนี่ยมีคนถามมาจะได้แฟนใหม่ไหมคะโสดมา2 ปีแล้วราศีสิงห์
อันนี้กำลังพูดเรื่องแฟนเลย
ได้แน่แน่
เนี่ยกำลังพูดเรื่องแฟนเลยเนี่ย
ได้แน่ๆนะครับ
คุณอะไรนะคุณอะไร
คุณแพรวา
คุณแพรวา อันนี้เราเนี่ยเราอันนี้นะคุณแพรวาเราสัญญากันตรงนี้เราทำสัญญากันตรงตอนหน้าประชาชนเลย
<laughs> ต่อหน้าประชาชน
ว่ายังไง
คนดูไปแล้วเป็นหมื่นหมื่นครั้งนะครับครับ
ว่า ผมบอกเลยว่า คุณแพรวาใช่ไหมหรือแพรอะไร
คุณแพรวาคุณแพรวา
แพรวาคุณจำไว้เลยนะคุณจะเพิ่งหนีไปไหนนะ
<laughs>
ผมสัญญาคุณสัญญากับผมเลยว่าผมท้าคุณเลย นี่เขาใช้คำพูดนี้เลยใช่ไหมว่าอะไร
เขาบอกว่าโสดมา 2 ปีไม่มีคู่เนี่ย
ว่าไม่มีคู่ 2 ปี ตั้งแต่5 เมษายน
ฮะ
แล้วคุณกับผมตามกันไปเรื่อยๆผมให้คุณอย่างนี้แล้วกันผมบอกคุณอย่างนี้นะภาพกว้างนะ
ครับ
ตั้งแต่5 เมษายนจนถึงวันที่ มีทั้งหมด2 ตอน
ครับ
ตอนที่1 5 เมษายนปี64
ถึง14 กันยา
ถึง14 กันยายนปี64ตอนที่ 1ตอนที่2
ครับ
20 พฤศจิกายนปี 64นับไปปีหนึ่ง
ครับ นับไปปีหนึ่ง คุณต้องได้ช่วงนี้
นะ ถ้าเกิดภายใน2 ปีตามเวลานี้ถ้าไม่มีนะ คุณอะไรนะคุณ
แพรวา
แปลว่า ทุกอย่างเลยในชีวิตนี้
ฮะ
ผมยกคุณหมดเลย
โอ้ย
ทุกอย่างในชีวิตเลย
มันต้องฟันธงแบบนี้
มันต้องโถไปว่าเราวัดกันเลยอย่างนี้ดีกว่า
ตกลงส่งการ์ดมาได้เลยนะครับเราจะไปกินอาหาร
เราจะไปดูว่าภายในแล้วตามนี้คุณมีแฟนจริงไหมอะไรไหม
งานแต่งคุณ งานแต่งคุณ ครับ
โอ้โหเราต้องเสี่ยงเงินเยอะนะงานนี้ทำไมรู้ไหม
ทำไมอ่ะ
เอ้าเราต้องไปจ้างซื้ออยู่ที่ไหนอ่ะแล้วต้องไปลงทุนโอ้โหต้อง
ไม่เดี๋ยวเขาก็ส่งที่อยู่มาให้แล้ว
เอาอะไรเราตั้งคุณไปซื้ออีกตายแล้ว
จะไปสืบทำไม
เราต้องลงทุนไงให้เขามีแฟนจริงๆไง
อ๋อ
เราต้องหาคนไป
คุณจะไปจีบเขาเลยเหรอ
ไม่ใช่ เราต้องจ้างคนไป
ปกติเห็นผมเป็นแบบนี้แต่คุณไปเองทุกที
นะอันนี้เคตามนี้นะในเรื่องแฟนเป็นไง
<laughs> โอเค ครับ
เรื่องแฟนคุณต้องรีบอะไรครับรีบเอาด่วนจี ด่วนจ๋าเลย
ดวนจ๋าเลย
หรือด่วนที่สุด
ครับ
ทำไมถึงต้องพูดคำนั้น เพราะ
เพราะ
ว่าดาวแฟนเนี่ยไปอยู่ที่ไหนไปอยู่เรือนการงาน อยู่ในเรือนการงานอยู่ในจุดโฟกัส ถ้าเรียกว่าอยู่ในจุดโฟกัส แล้วเป็นไงคุณดูดวงในตัวนี้
ครับอยู่
คุณได้คู่แล้วเป็นไง ได้ลาภปกินนะขโชคลาภที่ได้เป็นไงหลักอะไร
หลักล้าน
บางคนได้ถึง78ล้าน
อ๋อไม่ใช่78 ล้าน
78ล้านบางคนได้ถึง78ล้าน
ไอ้ไม่ได้หรอกมันต้อง87 ล้านมั้ง
อันใดอันหนึ่ง
เอาอย่า
อันนี้อันใดอันหนึ่งต้องได้ขนาดนี้
ยอมได้นะครับเอาสัก78หรือ87ก็ได้นะฮะ
บางคนได้ขนาดนั้นนะ
ครับ
ได้ลาภระดับหลัก
นี่อาจารย์ก็บอกจากพัทยาครับเพิ่งโทรมา ชวนหุ้นซื้อที่ดินเก็งกำไรคนราศีสิงห์
ก็นี่ไงก็ที่รายการนี้มีอยู่แล้วไง
ครับ
เดี๋ยวแล้วลงโฆษณาที่ดินด้วยนะนี่เขามีอยู่แล้ว เรื่องเกี่ยวที่ดินขายฝาก
ครับ
นะซื้อขายที่ดินแล้วขายฝากตึกคอนโดอะไรต่างๆแต่เรื่องนาไร่สวนเนี่ยติดต่อมาที่นี่ได้เลยที่นี่เขาที่นี่ทำอยู่แล้ว
ที่นี่ได้เลยนี่ ครับ
นะครับ แล้วนี่ จ้างไป2 คนพนักงานนะทำเรื่องที่ดินอย่างเดียวนะ
โอ้ย
2 คนเลยนะเนี่ย
นะ
เบอร์ถือก็ซื้อใหม่อะไรใหม่หมดอะ
แม่ตั้งแต่คุณรู้ว่าดาวมันจะเดินอย่างนี้อย่างนี้คุณเตรียมตัวเยอะมากเลยนะ
เอาไม่ได้สิโอกาสเราอะ
เราดูดวงเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ก็เพื่อ เตรียมตัวนะครับเพื่อให้รู้ล่วงหน้าแล้วเตรียมตัวรู้ล่วงหน้าแล้วไม่เตรียมตัวจะรู้ทำไม
เพื่อให้รู้ไง
ดังนั้นดูก็เพื่อเตรียมตัวนะครับ
บางคนบอกไม่จำเป็นต้องรู้
อ๋อถึงแล้วรู้เองไม่ทัน
คือพวกนี้คือพวกอะไรด้วย
ฮะ
คือพวกนี้พวกมั่นใจตนเอง
อ๋อ
ไม่เลือดตกยางออกเขาเรียกอะไรหรอ
<laughs>
เขาเรียกว่าเขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไรเขาเรียกไอ้ผมไม่ได้พูดเป็นไม่ไรหรอกอาจจะมา
ไม่ผมก็ไม่รู้จะพูดว่าอะไร
พูดคำว่าเขาเรียกว่าเลือดไม่เลือดตกยางออกไม่รู้สึกแต่อะไรเขาเรียกอะไรภาษาโบราณเลย
อ๋อ
ไอ้นี่อะไรเขาเรียกว่า
ไม่สำนึก
อะไรนะ
ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาอ๋อ
ไม่หลั่งน้ำตานี่พวกนี้ไม่รู้สึกอย่างนี้
ผมเคยเจอมาหลายคนแต่ผมก็บอกว่า
อย่างนี้นะ
ก็ถ้าเกิดโลกนี้ไม่มีตำราให้รู้ ก็ควรจะเป็นอย่างที่คุณว่า แต่ตอนนี้มันมีตำราให้รู้มีคนมาบอกแล้วไม่อยากรู้เนี่ยไม่ยอมรู้เนี่ยถือว่า
ถือว่าไม่ฉลาดนะ
ไม่ฉลาดเอง
ไม่ฉลาดถือว่าไม่ฉลาดนะครับอันนี้
นะ ดูให้นี่ก็ไม่ได้
ผมถามว่า
เนาะไม่ได้เสียอะไร
คุณ จะไม่ชอบขี้หน้าผมกับอาจารย์บอยเนี่ยคุณฟังคุณก็ฟังไม่ต้องดูได้เพราะหน้าตาดูไม่ได้อยู่แล้ว
ฮะ <laughs> หน้าตาดูไม่ได้
คุณฟังเสียงอย่างเดียว
ฮะ
ไอ้ฟังทนฟังหน่อยแล้วจริงไหม ผมกล้าพูดเลย
ฮะ
สิ่งที่ผมพูดคุณไปเนี่ย100 ข้อต้องถูกแน่นอน1 ข้อ2 ข้อ
<laughs> พูดอย่างนี้ไม่ได้คนการันตีแม่นมากมาเยอะแล้วเนี่ย
เอาจริงเหรอใช่ไหม
นะ อาจารย์ครับวันนี้ขอเมตตา คนสเปนนะฮะหรือว่าเยอรมันดีครับขอเน้นๆอ๋อบอลเหรอ
ไม่เอา
มีบอลเหรอสเปนกับเยอรมันเตะกันเหรอ
นี่ผมบอกเลยในผมนี่นะเรื่องผมนี่ไม่ใช่คุย
เรื่องนี้คุณไม่ยอมใครนี่
ผมเรื่องนี้นะผมไม่ใช่คุยนะ ผมกล้าพูดว่าผมเบอร์หนึ่งประเทศไทยด้วยเรื่องนี้
ได้มาเยอะ
ได้มาเยอะ แล้วมันมีอยู่วันหนึ่งตอนนั้นมีการแข่งขันผมไปจัดรายการวิทยุกับคุณติ๊กกินสี
ครับ
ที่ช่อง3
ครับ
มันเป็นวันแรกด้วยที่ว่าเขาเปิดสนามนะ
ฟุตบอลโลก
ฟุตบอลโลก
อ๋อ
เราไปดูเขาถามว่าใครเราบอกเลยว่าใครเป็นคู่ชิงและคู่ชนะเลิศได้เลยขนาดนั้นเลย
นี่คุณเป็นผู้เสี่ยงทายได้ด้วยนะ
มันจริงๆหลักการมันมี
อ๋อ
สเปนเนี่ยเวลาคุณทำแล้วเนี่ยซอเสือเป็น 6สระเอ1เป็น7ไหม
ครับ หมดกันให้ความรู้หมดอีกแล้ว
7 7 7แล้วก็ไอ้ปอปาเนี่ย5เป็น
ครับ
12นะ
<laughs> นอนหนู
แล้วก็ 12แล้วโดด7เป็น19ป่ะเป็น19 1บวก9ได้1ไหม
หนึ่ง
สเปนนี่อะไรรู้ป่ะสเปนนี่คือดาวอาทิตย์
อ๋อ
เนี่ยอย่างนั้นคือดาวอาทิตย์
โอ้โหนี่คุณทายอย่างนี้
ไหนนี่เลยแล้ววันนั้นเนี่ยทำไมรู้ป่ะ
อ๋อ
ที่เราพูดได้เนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าวันนั้นเนี่ยเราไปดูวันชิงชนะเลิศว่ามันเป็นอะไร
ครับ
พอดีวันชิงชนะเลิศวันนั้นมันเกิดอะไรเกิดสุริยปราคา
อ๋อ
เราก็เลยเอาตรงนี้มาถ่ายเท่านั้นเลยไม่ได้มีเรื่องอื่นเลย
อ่า
เราก็คิดว่าทีมที่จะต้องชิงชนะเลิศต้องเป็นอะไร
สเปน
ต้องมีอะไรคือต้องมีอาทิตย์กับราห
ต้องมีอาทิตย์
ู
อาทิตย์กับราหู
อะไรราหูสิพระราหูเนี่ยพระราหูเราก็ไปหาว่าราหูคือประเทศอะไร
อ่า
ฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์
ก็เป็นสเปนกับฮอลแลนด์
ชิงกันแล้วก็จะไปชนะ ก็พระอาทิตย์กับพระราหูเกิดสุริยปราคาฉะนั้นเองนี่
อ๋อ ดาวมันส่งผล
ดาวมาส่งผลผมไม่ได้เก่งเลยแต่เพียงผมหาเจอเท่านั้นเอง
อ่า อ๋อ
คือผมหาเจอ
ไอหาเจอเนี่ยก็เก่งแล้ว
อ้าวก็เคยเนี่ยนะไม่ได้เก่งอะไรเลยแต่ว่า
เออนะฮะ ครับ
นี่บอกเทคนิคให้ฟังเลยว่าสเปนคืออะไรสเปนคืออาทิตย์เยอรมันคือ9ฮอลแลนด์คือ8 เบลเยียม 1แล้วก็
อ่า ครับ อืม
ถ้าลิเวอร์พูลเนี่ย2นะถ้า2เนี่ยเพราะถ้าฟุตบอลเป็นลักเซมเบิร์กพวกนี้
ฮะ
นะแล้วก็ อาร์เจนตินา7ไอ้บาร์เซโลนานี่1อะไร1 3 1นี่อย่างเงี้ย
อ๋อนี่คุณทำไว้หมดแล้ว
ทำให้หมดแล้ว
อยากรู้ฟุตบอลโลก บุญสุภาเลย
ครับ
นะครับ
นี่นะ
ฮะ
แต่ทีนี้มันเป็นเรื่องการพนันเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะไม่สมควรที่จะไปส่งเสริมแต่ว่าที่เราเล่นสมัยก่อนที่ผมเล่นเพราะอะไรรู้ไหมเพราะผมไม่มีข้าวกิน
ครับ โอ้
ผมจะแทงคู่125 บาท
ฮะ
แล้วก็ต้องแทงให้ได้เพราะพรุ่งเช้าไม่มีข้าวกิน
เพราะถ้าเกิด125 บาทนี่หมดไป
เอาเจ๊งๆเลยไม่มีเงินกินข้าวเลย
ไม่มีเงินกินข้าวเลย
มีเขาให้500ถ้า500แทงคู่125อันนี้ไม่ได้มาส่งเสริมการพนันนะ
อ๋อ ครับ
นี่อันนี้ผ่านมาหมดแล้ว
อันนี้ผ่านมาหมดแล้วได้มาก็เยอะเสียมาก็มาก
เล่าให้ฟังว่า ถึงมาก
ครับ
สุดท้ายแล้วก็ ไม่แทงดีกว่า
ใช่
ไม่แทงดีกว่านะครับ
นะไม่แทงดีกว่า ดูเพื่อการกีฬากันดูเพื่อการกีฬาครับ
นี่ ครับ แต่ถ้าถามมาเสาร์นี้ใครจะกระซิบได้ไม่ได้
<laughs> โทรเข้ามาหลังรายการชอบอยู่
โอเคเพื่อนเล่นเลย นะครับทีนี้เรื่องเกี่ยวอะไรเรื่องเกี่ยวกับคู่
อ่ะ อ่ะ คู่เป็นไงครับอาจารย์
ดีมาก
นี่
ได้รับเงินก้อนใหญ่
โอ้มาก7887เมื่อกี้ที่บอกไป
นะครับเรื่องเกี่ยวกับคู่ตัวนี้ดีมาก
ครับ
แล้วก็มาเรื่องเกี่ยวกับการงาน
ครับ
การงานเป็นไงการงานมีพระราหูอยู่งานที่เกี่ยวข้องโซเชียลงานข้องเกี่ยวกับออนไลน์งานข้องเกี่ยวกับอะไรเกี่ยว
เรื่องเทคโนโลยีสมัยใหม่
สมัยใหม่
ครับ
แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการตลาดอะไรต่างๆนี้
ครับ
โดย สิ่งที่ทันสมัย
อ่า
แล้วก็อาจจะเป็นของผิดกฎหมายสถานีก็ได้นะครับได้หมด
ของเทาๆของเทาๆ
ได้หมด
ครับ
วันที่4ไอ้วันที่4ยกเข้านี่ไม่เกี่ยวนะวันที่4การงานคุณดีมาก4 พฤษภาดีแล้วดีมากเดี๋ยวไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนสิพฤษภาเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเดือนหน้าก็ได้
ดาวการเงิน
ฮะ
ดาวการเงินคุณเป็นไงคุณอยู่ในเป็นไงเนี่ยอยู่ในภพมรณะ
เสิร์ชเร็วโหคิดเรื่องเงินทุกวัน
เสียหายทางการเงินเวลา17แล้วยกเข้านี่
ฮะ ครับ
เงินที่จะช่วยเหลืออะไรต่างๆจะนี่ไง ไปขับรถไปมอเตอร์ไซค์ขับเอาเงินเลย ขับมอเตอร์ไซค์ไปปุ๊บขากลับปลิวหายหมดแล้ว
อ๋อ ได้มาก็เสียไปหมดเสิร์ชระดับ
เสื่อมระดับเสื่อมระดับถูกต้องไหมเสื่อมระดับก็มีปัญหาทางการเงิน
ครับ
นะครับเรื่องเกี่ยวกับการเงินตัวนี้ก็มีปัญหามีอุปสรรค
ไม่เป็นไรครับมีตราบใดที่มีงานดีเอาไว้ก่อนก็ถือว่ารองรังนะฮะ
นะครับ นะ สรุปแล้วก็คืออะไรไอ้สรุปแล้วก็คือราศีสิงห์เนี่ย คือต้องอะไรเครื่องใครไม่มีสามีต้องรีบมีสามีนะครับต้องมีผัวให้เร็ว
<laughs>
<laughs> แล้วต้องรีบมีหุ้นส่วน
ครับต้อง
นะครับการงานสุดยอด
รีบ
หุ้นส่วนให้ลาภหลักล้าน นี่
ลาภดีนะครับแต่เงินไม่ดีนะครับโอเคหมดราศีสิงห์